ไปแล้ว
โอ้โห โคตรได้เนี่ยช็อต
กดแล้วครับกดแล้วกดแล้ว ปลายี่สบหรือเปล่า กดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอา โอ้ย โอ้โห
อ้าวมันหลุดของผมไปเมื่อกี้แหละ
โอ้ไอโบมาแล้วครับไอโบ ใส่ที่สวยครับไอโบตัวอย่างอ้วนเลยครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนนักตกปลามายังหมายบ่อ80ไร่บางเลนครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันครับ วันนี้เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ ช่วง ท้ายบ่อฝั่งนู้นจะ แน่นหน่อยครับ เห็นเพื่อนนักตกปลาเข้ามาก็ดิ่งไปตรงนั้นเลยครับแถวป่าผือ วันนี้เป็น วันพุธครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ สำหรับค่าคัน เขาคิดคนละ300บาทครับวันจันทร์ถึงศุกร์ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คิดคนละ200บาทครับลงได้2คัน วันนี้ก็มากับน้องครับ ดึงแล้วครับโน้มแล้วครับกดแล้วครับ เมื่อกี้ ตีลงไปก็ได้ปลานิลมาตัวครับยังไม่ได้เปิดคลิปเลย ใสก็ถือว่าพอได้ครับใสทอด สำหรับเหยื่อวันนี้ครับ วันนี้เป็นสูตรลำโบมครับ สูตรลำโบมเพิ่มเติมก็ใส่เป็นโอเมก้า4ครับ เพราะว่าเรามาตก เป็นบ่อครับ ก็เลยเพิ่มโอเมก้า4ลงไปหน่อย ตอนนี้ก็ 8:02 น.ครับวันนี้เป็นวันพุธที่26 กุมภาพันธ์ครับ68เดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันครับว่าวันนี้จะได้ไซโบโบ ได้เยอะเท่าไหร่จะหาบหรือจะแห้วครับวันนี้
ไปแล้ว หรือว่า ได้กดได้ป่ะ โลนะ
ใสทอดครับ ใหญ่ไหม
มาได้ครับ
อ๋อ ใสสวยๆอีกแต้ม
อยู่แล้วแต่ก็ไปตักว่างเปล่า เห็นไหมนิ่งไปแล้ว ตักก็จะยกครับ
ยกเลย
เอาเดี๋ยวเหรอ
โอ้แรงดีจัง ยกเลย โอ้ แรงดีครับไซส์ก็ถือว่าโอเคครับ
เหยื่อกระต่ายโอเคไหมเข้าอยู่ หมดแล้ว กดพร้อมกันด้วยนะ
เหงือกแดงมาเลยครับ
ไปลองไปลอง
ไซส์ก็ ถือว่าโอเคครับ ไหนไหนโรยตัว
ไปลองครับ กดพร้อมกันเลย
<laughs>
ไปแล้ว
อยู่ไหม ยก โอ้โห ไซส์สวยๆครับ เริ่มขยับไซส์ขึ้นมาหน่อย กดแล้วครับกดแล้วกดแล้ว ปลายี่สบหรือเปล่า กดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไปก่อนนะ
เอาช็อตกัน <laughs> เอาสับเลย <laughs> ไอ้ยาน่าจะเป็นยี่สบ เอาช็อตมันๆครับ <laughs> นานๆยี่สบจะเข้ายี่สบหรือปุ้มปุ้ย ไม่เห็นตัวขึ้นเลย ยี่สบครับ
มาแล้ว
โอเค โอ้
ที่รอคอยมันมาแล้ว
มันดึงเหมือนยี่สบไง
ใส่มันจะไปบอกอ่ะ
โดดย่อยๆเลย ใส่ก็ ใช้ได้ครับใส่ประมาณโล <laughs> อ๋อใส่สวยๆโอเค
ช็อตแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห โคตรได้อีกอะช็อต
ปลาอะไร โอ้ย ไม่รู้ไง โอ้นินไซโบครับนึกว่ายี่สบ เลยเล่นแบบ โอ้เสียดายครับเอาใหม่ ปลานินเนี่ยถ้าอย่างเงี้ย ใสสวยๆมาอีกแต้มแล้วครับ อีกแต้มแล้วยิงยาวไปแล้วครับ อ้าวคันนี้ก็กดพันกันหรือเปล่า
ไม่พันไกล
ไม่พันเหรอ
ไม่พันไม่พัน
โอ้โห
ออกตัว
ยี่สบวะน่ะ
นี่แหละ
โอ้ยคันนี้ก็กด
สิ่งที่ชอบ
ได้เป็นปลาเล็กเดี๋ยวมาเอาคันนี้กัน เจอสายหวานด้วยครับ เข้ายากหน่อย เบ็ดเล็กครับ เบ็ด 0.5 ต้องค่อยๆเล่น ถึงไหนแล้ว
ไปเรื่อยดิ
โอ้โห ออกไปเรื่อย <laughs> ฝืนไม่ได้ครับเบ็ดตัวเล็ก เหมือนตัวเมื่อกี้ครับ ตัวเมื่อกี้นินโบนึกว่ายีสบ เปิดเบรกหนืดครับสะบัดทีนึงหลุดเลย มาฝั่งขวาแล้วมั้ง
ย้ายฟังอีกแล้ว
ย้ายฝั่งนะครับ วิ่งดีจริงๆเลย เอาขึ้นมาตัวไม่ถึงโลนี่ขำกากเลยนะ <laughs> เพื่อนนักตกปลาก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ วันนี้จะลมหน่อยครับ ลมแล้วก็ อากาศจะเย็นๆ แต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับวันนี้ ถึงไหนแล้ว
นี่ไงระดับ4-5 เมตร
อ๋อมาเหรอ ดูดิตัวมันขนาดไหน ทำไมไม่ยอมเข้าโอ้โห ขึ้นยัง ไม่ยอมเข้าเลย อ๋อ ตัว2 โลกว่าได้อยู่ครับ ลากมา อ๋อมันติด2 อันอยู่
ติดสองไหมฮะ
ติด2 อันเหนื่อยหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เอา โอ้ย โอ้โห
นี่แหละที่ต้องการ
ตัวสวยเลยครับตัวกลมเมี่ยงเลยโอ้โห กว่าจะขึ้นได้ตัวนี้น่า3ได้อยู่มั้ง สองกว่าเกือบ3หรือเปล่าไม่แน่3ครับตัวมันอ้วนน่าจะไข่ด้วย
เป็นปาก
อ๋อใส่สวยๆครับโอเค เดี๋ยวมาผสมเหยื่ออีกรอบครับ ตัวนี้เป็นลำโบมครับลำโบมที่ทำไว้ เดี๋ยวผสมแค่ครึ่งถุงครับ วิธีทำรำบ่มก็ไปค้นหาในช่องได้ครับ โอเมก้า4โอเมก้า4เหลือครึ่งถุงครับเมื่อเช้าผสมไปครึ่งถุง ตัวนี้เป็นขนมปังครับขนมปัง เป็นอะไรขอบขนมเหรอ
เนื้อ
เนื้อขนมปังครับ ปั่นละเอียดมาเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ประมาณ2กำมือครับ เพราะว่าตกบ่อ ไม่ต้องให้เหนียวมาก แค่นี้ครับเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันครับ ได้แล้วครับ กดแล้วครับ ปลาอะไร ปลาอะไรครับไม่ขึ้นเลย
ปิดไว้ด้วย
หมุนมาแน่เลยนี่
ปากดิ โธ่
<laughs> ตัวนี้ฟาวครับ
ปากเห็นไหม
โอ้โห
เข้าปากก่อน
นึกว่าเกาะหลังอย่างเดียว <laughs>
เข้าปากก่อนแหม
นึกว่าเกาะหลังมาอย่างเดียวครับตัวนี้
แรกพี่
ไปแล้ว
อยู่ป่ะ ถ้าดึงลงไปขนาดนั้นไม่อยู่ก็นั่งร้องไห้ละ
โอ้ ใส่สวยๆมาอีกแล้วครับ
เราจะนอนแอร์ไม่ได้ ไปทำงานเปิดต่างจังหวัดเนี้ยเปิดห้องแอร์นอนเนี้ยรีสอร์ทนอน เอาไปนอนตามซอกตู้อ่ะ เอาแน่
กินทับพุงกลางเลยครับ กินเหยื่อครับพุง ใสก็ถือว่าโอเคครับ มีไซส์เหรอ
เต็มปากเลยโธ
โอ้ ใส่ที่สวยครับกินเต็มคำเลยครับ ตอนนี้ก็4 โมงแล้วครับเพื่อนนักตกปลาก็ทยอย กลับ กันเรื่อยๆแล้วครับช่วงบ่ายมาปลาเงียบครับ ตรงนี้นานาก็กลับกันหลายเจ้าครับ เดี๋ยวนั่งอีกสักพักครับ รอให้เหยื่อหมดหน่อย เหยื่อก็เหลือไม่เยอะครับ วันนี้ปลากินห่างๆหน่อยครับวันนี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กดแล้วกดแล้วกดแล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว โอ้ย เอาหางเลยเถอะ
เข้าหางแล้ววิ่งแล้ว โอ้ โหได้โบ้
ยกอ่ะ
ยกแล้ว โบ้มาแล้วโอ้ย
เฮ้ยตามจนเจอบอกแล้วเดี๋ยวมันก็มาเอาเข้าไปอีกหน่อยเข้าไปอีกหน่อย
หาจนเจอ
นี่นะมันหลุดของผมไปเมื่อกี้แหละ
โอ้ไอโบ้มาแล้วครับไอโบ้ ใสที่สวยครับไอโบ้ตัวอย่างอ้วนเลยครับ ได้เวลากลับแล้วครับ ตอนนี้ก็5 โมงแล้ว เพื่อนนักตกปลาก็เริ่มทยอยกลับแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการครับสำหรับ บ่อ80ไร่บางเลน ไซโบโบวันนี้ก็ เข้ายากครับวันนี้ มีแต่ไซส์พอ ทอดได้ โอ้ เดี๋ยวยกขึ้นมาครับ น้องยกขึ้นมาครับ โอ้โห โอ้ยอุ้ย โอ้นึกว่าได้น้อยๆได้เยอะพอสมควรครับ ไซส์ก็ถือว่าโอเคครับมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ปะปนครับ ไซส์โลก็ได้อยู่ประมาณน่าจะ2แต้มนอกนั้นเป็น ไซส์ประมาณ2ตัวโล3ตัวโล ยี่สบก็ไซส์สวยครับยี่สบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ